อู้
จอมขึ้นมาแบบ
ล้อรถมา น่าจะแม่นล้อรถมาตัวยกตู้ยกรถ แต่มันติดทางเขา
เออ
เป็นยังวะพี่ อู้มาจากไหนนะ
แล้วมาเขาโค้งมันพวกหูแต่ว่าหางมันเวียงขึ้น หางมันปีนขึ้น
เอามันบ่มีรถสวนบ่มีหยังบ่
บ่
หางปีนขึ้นเลย
เออ
โอ้ พี่ออกมาจากไหนเนี่ยออกทางนี้บ่
เออ
หัดเข็มขัดอยู่เลยเนาะ
บ่ถ้าคอยหัดเขาออกบ่ได้
บ่ได้ บ่
ถ้าคอยหัดเข็มขัดน่ะ
บ่
ส่วนมากขับรถใหญ่บ่ค่อยหัดกันดอก
มันบ่ อ๋อ มาปุ๊บหางเวียงเลยบัดนี้
เขาโค้งมานี่แหละโค้งมา
เออ
หูแล้ว เนี่ยเบิ่งรู้สึกว่าล้อลอยขึ้นแล้ว
ล้อหลังอะนะ
เออ ล้อตัวหางลอยขึ้น
มัน ไอตู้น้อยเลยเนาะมันหอยหลังหรือเปล่า
แม่น
แม่นบ่มันหอย
เออมันว่างท้ายมันก็เล่นนี่แหละถ้ามันว่างกลางมันบ่เป็นหยัง
เออขันว่างท้ายเนาะมันอาจจะเวียงเนาะ
หัวมันเบา
ครับ
นี่นะครับ
ว่ามันมูนี่มันว่างกลางมาได้มันเนาะหรือเขาว่างแตะถ่ายกัน
บ่ เต้ากลางบ่มีถ้าเต้ากลางมีว่างกลาง
อ๋อเต่ากลางก็มี
ถ้าเต้ารับกลาง
เจ๊ว่าให้ถอดแบตโทรหาเสียโทรหาว่าถอดมันบอกแบตถอดไป
พี่จะแล่นไปใส่ครับเนี่ย
ไปช่องจอม
ถอดขั้ว
ไปช่องจอม
ยกแบตออกเลยบ่ เอาแบตออกเลย
มันถอดแล้ว มันเป็นหยัง
แล้วพอได้ถอดแบตย่านหายจังเลย
เรื่องบ่หายหรอก
ความเลยครับ วิ่งมาหางมันยก วอนโว
ไฟถอดขั้วเลย
ดูอะ คว่ำเลยครับ
จีบรอบไงไอ้ทำเป็นชื้นชายล่ะ ไล่ไอ้
ถ้าวางหางตรงข้างหลังอ่ะข้างหลัง มันหนักนะครับมันเวียงอ่ะเคยดูคลิปประเทศนอกไหมที่มันทดสอบให้ดูอ่ะ ถ้าวางตรงข้างหลังอ่ะหลังสุดอ่ะพวกหัวลากพวกอะไรเนี่ยเวลาวางหางหลังสุดปุ๊บ หางมันเวียงต้องวางกลางๆหรือวางข้างหน้าครับ ไม่เป็นไร แกขี่มาปุ๊บหางมันล้อมันลอยขึ้นเลยอ่ะ ไม่รู้ขี่มาเท่าไหร่ หนักเอาเรื่องอยู่ครับดูเอกสารตกเต็มเลยอะ ดีนะคนขับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย โอ้ถือว่าปลอดภัยครับปลอดภัยดี แหมว่าพี่น้อง ดูอะ อ้วนน้ำมัน ตอนนี้ถ่ายน้ำมันออกแล้ว ป๊าด นี่แกน่าจะเทมาตั้งแต่นี่แหละ ดูอะ แกน่าจะเทมาตั้งแต่เนี่ย โอ้ดูล้อรอยล้อมันปัดเดี๋ยวผมพามาดู เนี่ยรอยล้อมันสะบัดตรงเนี้ย เห็นไหม รอยล้อสะบัดตรงเนี้ย ว้า อันตรายนะครับผม เสียหายหมดเลย นี่อยู่หนองไม้งามครับ จังหวัดบุรีรัมย์ แถวนี้มันมีโค้งเยอะด้วยโค้ง1 2 3 4 4โค้งครับอยู่นี่ครับ ดีนะคนขับไม่เป็นไร สภาพ รถเหมือนคนขับไม่น่ารอดครับนี่ของครับ ขนอะไรวะเนี่ย น่าจะขนนมนะครับ นม เต็มตู้เลย ดูอะ ไม่รู้ว่าเขาจะกู้เอายังไงนะ หงายท้องเลย อันนี้ปิดซอยหน้าบ้านเขาเลยครับ หน้าบ้านพอดีเลยดีนะไม่มีคนอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีคนเลยครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ